เอากระถางตะไก่ไข่ด้วยนะคะ
อากี่ตัวลูกข้างใน
เจ๊โตค่ะเจ๊โต
ฮะทำจริงเหรอ มันบ่ตายบ่
ไปเร็ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเร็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 วสงสารไก่ อ่ะได้กี่ตัว ตัวละหนึ่งคะแนนเร็วๆค่ะ ยังเหลืออีกเยอะ ได้กี่ตัว เอาเร็วๆค่ะ รีบบอกเพื่อนนะคะ ได้กี่ตัวคุณโฟม ป้าดคือได้หลายแท้ ไม่ตัวละหนึ่งคะแนนต่อคนถ้าไปสองคน
ผมได้หกนะครับ
ค่ะ ไปไปไป เร็วๆค่ะ เร็วๆ
เราจะมาดูวิธีจับไก่ใส่กระสอบนะคะ ทิ้มมันลง เดี๋ยว คะแนนมาแล้ว หกคะแนนแล้วค่ะก็มา
เอาเราจะย้ายไก่กันนะคะเด็กๆอ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นตัวละหนึ่งคะแนนอ่า
ไปผี
ตัวละหนึ่งคะแนนนะคะ
ใส่กูนะ
อ่าอย่ารุนแรงลูกน้องเขาตกใจ
นี่มันตายค่ะของ จับไก่
เอาไม่วิ่งไม่ไม่นี่นะ ไก่มันจะตกใจลูกมันจะไม่ไข่เด้อวันนี้เรามีออเดอร์ลูกค้านะคะ แต่ละวันนี่เยอะมาก
เปิดจะคะแนนแล้วนะบ้าน
อานับจำนวนด้วยนะคะ ไก่นับไก่ด้วย เอามาลูกมาพาเขาย้ายบ้านเร็วๆ เอาคนละหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะคะ อ่าเราจะย้ายบ้านกันนะเด็กๆ อ่า พี่มหนึ่งจะพาน้องๆไปเปลี่ยนบ้านนะคะ ไปบ้านปากกระสอบลงในตีละโอ้ยคือเฮ็ดจังไดล่ะโอ้ยนั่นมันกระตาย พันปากกระสอบลงในลูกเอาใส่จักสองสามตัวแล้วก็ยกไปบัด
ลูกสิจ้าอีกแล้ว ลูกสิไร
ค่อยๆ